I'll fight anybody.
เฮียตัวเฮียอะไรนะ
แล้วกูโยรุทำไมหรอ แต่ทุกคนจะต้องบอกว่า โอ้โห นี่ F0rsaken 2หรือเปล่าเนี่ย อย่างเงี้ยนั่นแหละฝั่งตรงข้ามพิมพ์มา Are you Forsaken นี่ใครดู
ล็อบบี้อะไรวะเจอ Forsaken
เพ้อโอ้เฮียไอ้ทีนี้บอกกูเพ้ออีกกูเอาให้แม่งดูไปเฮียตอนนี้จะไม่มีการติดตลกอะไรทั้งสิ้น แล้วเล่นมือซ้ายด้วยแค่นั้นแหละเหมือนกันเหมือนกันเป๊ะ Are you Forsaken bro?
Time to jump.
Blocking vision.
Oh.
Concealment.
Fake teleport.
ไอ้เฮียเม็ดเดียวอะแค่นั้นแหละ เม็ดเดียวกับเจียวเรื่องแสงอะ
Heaven หนึ่ง heaven หนึ่ง
คือมันจะเข้ามายังไงวะ
มันอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ย เอาไอ้เฮียนั่นอยู่ได้ไงอ่ะ
One enemy remaining.
โอเค โอเค
Time to jump.
อย่างโหดเลยว่ะ ไอ้ตาตรงนั้นมีใครหรือเปล่า
ตัดเช็คไม่สุดทำให้ได้
โอ้ย ไอ้เฮียมันคุ้มไหมเนี่ย ไอ้สัตว์มันไม่คุ้มเท่าไหร่เลย
ต้องอยู่ mid เยอะมากเฮ้ยใครเอา Spectre ไปยิง
เฮ้ย
มี main ดัน สวย
Time to jump.
Last player standing.
โอ้โหเป็นล้านเลย
Spike down B.
Yeah.
มี mid เยอะหมอกซ้ายเจอ
ไม่มีใครรู้หรอกมึงอยู่นี่เพื่อน
จริงกูว้ามาด้วยความแบบไร้เดียงสา
ไป B main กันหมดแล้ว
Fake teleport.
อุ้ย
Anyone else?
เน้นๆ เต็มแล้วตรงนู้นอะเอ้ย
Cutting through.
ดีคอยไปดีโอ้มีป้อมไก่
30 seconds left.
อุ้ยไล่มิดมา
โอ้โห no time ว่ะ
ต้องตายนะเพื่อน
10 seconds left.
ยิงกู
โอ้
Back soon.
โอ้โห ไอ้สัตว์เปลี่ยนเป็นปืนอะไรเนี่ยน้อง
80 Phoenix
Deep. I'm back.
ล็อกอยู่อะ
ฮะ
สวย
คืออะไรวะเนี่ย
Over. You're dead.
Phoenix อยู่ mid
มาโจ๊ก
Reloading.
ดูเป็นไงรูเคลียร์ปะ
โอเคโอเคโอเคเข้าเลย
ระวังระเบิดระวังระเบิด
อยู่ซีทีตัวนึงอะ
เจ็ดที เจ็ดหนึ่ง
มอง
โอ้ยโอ้โห market ไอ้เหี้ย
คิวจอยมาร์เก็ต
อะไรวะเนี่ย
แต่อันติดปิดเฮเว่นนะ
เฮ้ย กู the fuck
โอ้โหเยอะนะ ต้องมีแฟดอะ
Time to jump.
กูแฟดได้อะ
เฮ้ยเดี๋ยวหลังมาหลังมา
Carrier is dead.
Spike down A.
คล้ายกับคน เริ่มหมดไฟ
One enemy remaining.
ตัวท้าย
สวยน้อง
การเด้น มาดูแฟงใช่ปะ สายตัวหนึ่ง
ในซ้ายในซ้ายเสกเสก
สายตัวหนึ่งเจนนะ
One enemy remaining.
ในซ้ายเลยตรงเนี้ย
ตัวท้ายในสายเจน
คล้ายกับคนลงเหมือนไฟ สวย
ผมต้องเดินช้ามันรู้แล้ว เฮ้ย
อ้าว
Don't get up.
เดินบ้านเราตัวหนึ่ง
Cutting through.
รูตาย
ไม่เหลือ6วันที่อ่ะ
โอ้โห
Spike down B.
โอ้ย
กู
120 เองเดิน
Last player standing.
ไอ้เหี้ยมันดักกูสองตัวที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 สองตัวรอรอ
ไม่ถูกเลย สวยซีทีสองตัว
ทีเดียว
ผมเป็น120มาขวาแล้วปะ
รอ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 สวิตเซอร์แลนด์ระวังสวิตเซอร์แลนด์
เหมือนไอ้คิวจอยน่าจะอ้อมมาเก็ตมา
เอ้ยเหี้ยตกใจ
One enemy
สวย
สวยตัวท้ายโล120
remaining.
สแกนใจเย็นค่อยเล่น
แต่โดนมีดอีก
โอ้ very good man you so good นะ
Idiot. Time to jump.
จะตาย
ไอ้เหี้ย
ผมเอาเองผมเองนะ
ผมเป็นเฮเว่นนะ ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วซ้ายซ้ายซ้าย
One enemy remaining.
Your biggest mistake was pissing
ใจดีเลยเหี้ย
Cutting through.
พี่กูรอบ
อี
Last round before the switch.
กูจะยิงหัวมันน่ะไอ้เหี้ยมันเดินอยู่นั่นหลายสัตว์ แฝงปะ
กูโดนละสอง ทางเลย
Last player standing.
12 12 บอกได้บอก
ซีทีสองมาเก็ตหนึ่งวิ่งมาละ
Fake.
อ้ากูหันไปเฟกที่ละพอร์ตไอ้เหี้ย
ช้าไปหน่อย
ตกใจ
เลี้ยวขวาเลยนี่เลี้ยวขวา เอาเฮียหาย ไม่ตาย
โอ้ย
โอเมโลนะอยู่ในเจน
เอาไอ้เหี้ยไอ้ถอดมาตัว
Last player standing.
เมนหนึ่ง
หนึ่ง อันนี้อันนี้
สวยคุณตาเอาอยู่คุณตา
มันดันขึ้นมาแล้วมั้ง
Spike planted.
โอเมนเจน แล้วก็คิวจอย main
ไอ้เหี้ยโอเมนในไซส์
One enemy remaining.
โอเมนในไซส์เลยในไซส์เลย
และเจนตัวท้าย
Heaven เอ้ย hell hell hell
วางไปไหนวะ
ตาย
สวย มันไม่ rotate เลยครับโอเค
Don't mess with me.
คิวจอยตายกูวิ่งแฟงนะเข้าได้ อะไรวะ
I'll handle this. Here.
ตัวตรงนี้ตัวหนึ่ง
Here.
หนึ่งสอง
ตายตัวหนึ่ง
ขาดเศษ
ในไซส์แหละ
Fake tel. I'm back.
โอ้โหเฮีย 80ยิงไม่ได้
Last player standing. Spike planted. One enemy remaining.
Reloading.
ตัวท้ายมาจากกลางเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
พูดเลย
Joke's over! You're dead!
เข้าสายไปแล้ว
ไม่ได้ดู
Spike down B.
เอ้าไอ้เหี้ยเข้ามาแล้วเหี้ย
คลิกขวาบน
โอ้ยโอ้โหเฮียเจ็ด
It was out of my way.
เอ โอ้มิดอ่ะน้องกูพุ่งไปหาอีก
โอ้โหมิดเป็นล้านเลย
ฟินิก80มิด
สวย จากตัวไป
เยอะมาก
เอ้า
เดินเข้าเอมาตัวนึง
เอ
สไปดอป
Spike down mid.
I'll handle this.
ไปดอกมิดไปดอกมิด
เฮ้ยมิด
Here.
One enemy remaining.
สุดท้ายแล้วเพื่อน
I'm back. Sorry, this was taken.
โดนกูดีโดนเหยื่อล่อโดนเหยื่อล่อกับดักหนูเขาเรียกกับดักหนูแค่นั้นแหละ
Defenders win.